แค่หลักสี่หลักสี่
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่16กับ20อะพี่
อันนี้ก็
อุ้ยนี่ไงลูกลูกชิงไปกินข้าวก่อนเชื่อพี่มา เอาน้องไปกินข้าวก่อนเขาก็ปู่มาแล้วไปชิง
พาน้อง ไปดิไปครับ
ใหม่ใช้อะไรเดิม เดี๋ยวเราค่อยเอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยใหม่ดีกว่า
ใครวะเนี่ย โอ้นี่ว่าหน้าตามันหม่ำเนี่ย ได้ โอ้มาทางไหนมองเห็นเลยตอนแรกเห็นอยู่ขับอยู่ หลวงพ่อเสือ อ๋อของใครมาไว้ตรงนี้
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตจัดเก้าอี้ก่อน
ได้ ไปล้วงไข่ไว้ตรงนี้
อันนี้ของใครไม่รู้ ขอจัดเก้าอี้ให้นักแสดงก่อน จัดเก้าอี้ให้นักแสดง
โอ้ย ตอนฮอลลงไม่เห็นไปด้วย
สองสามแถวนะคะเดี๋ยวหนูเอานักแสดง